สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่กสทโทรคมนาคมบางรักนะครับ ที่นี่ได้ยินกันมานานแล้วนะครับ ว่าเป็นศูนย์รวมการส่งข้อมูลทางโทรคมนาคมที่หนาแน่นที่สุดแห่งหนึ่งของไทย แน่นอนแล้วครับว่าจะต้องมี Data Center และเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ยักษ์อลังการรออยู่แน่นอนครับ และที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือ Data Center ของบริษัท PROEN Corp จำกัดมหาชน มีพื้นที่กว้างถึง สองพันยี่สิบสอง ตารางเมตร กระจายอยู่ใน เก้า ห้องณอาคารแห่งนี้นะครับ ที่เราเห็นชัดเจนเลยว่า อนาคตของธุรกิจอุตสาหกรรม ไอ ที ณ วันนี้ได้ก้าวเข้าสู่ยุคสมัยแห่งการเติบโต และเป็นธุรกิจแห่งอนาคตอย่างแท้จริงเลยครับ โปรเอ็นประกอบธุรกิจให้บริการอินเทอร์เน็ตสำหรับองค์กรครับ และยังให้บริการศูนย์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ Data Center บริการ Cloud ไอ ซี ที Solution บริการรักษาความปลอดภัยและป้องกันข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต และให้การรับเหมาก่อสร้างงานโทรคมนาคมพื้นฐาน โอ้โห เยอะแยะไปหมด เรามาโฟกัสกันอีกนิดหนึ่งนะครับ โปรเอ็น ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เริ่มแรกบริษัทประกอบธุรกิจติดตั้งระบบไฟฟ้าภายในบ้านเรือน และขยายไปในธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศ เริ่มต้นให้บริการจดโดเมนเนม เว็บโฮสติ้ง และ Data Center ธุรกิจของบริษัทได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ มีการขยายประเภทบริการ และเพิ่มการลงทุนไปอีกหลายๆด้าน จนปัจจุบัน โปรเอ็น มีทุนจดทะเบียน หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท มีสำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่อาคารกสทบางรัก โปรเอ็น มีบริการอะไรบ้าง มาดูกันครับ บริการศูนย์ข้อมูลคอมพิวเตอร์ Data Center Cloud Service Co-location และ Dedicated Server ลูกค้าจะเลือกแบบไหนให้เหมาะสมกับธุรกิจ โปรเอ็น มีทีมวิศวกรวิเคราะห์และออกแบบให้ครับ เขายังจัดทีมดูแลด้านเทคนิคตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่มีวันหยุดด้วย ศูนย์ข้อมูลคอมพิวเตอร์นี้มีพื้นที่ สองพันยี่สิบสอง ตารางเมตร รองรับตู้เซิร์ฟเวอร์ได้ถึง หกร้อยสี่สิบห้า ตู้ เป็นศูนย์คอมพิวเตอร์ Data Center เทียบเท่าระดับ Tier สาม ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว เสถียร และมีประสิทธิภาพ บริการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตระดับองค์กร บริษัทให้บริการอินเทอร์เน็ตเชิงพาณิชย์ภายใต้ชื่อ ProEn Internet โดยให้บริการลูกค้าด้วยอินเทอร์เน็ต เอ็ม พี แอล เอส และเทคโนโลยี เอส ดี แวน ในการเชื่อมต่อสำนักงาน ระหว่างสำนักงานและสาขา มีให้เลือกทั้งแบบรับส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายระบบสายสัญญาณ และการเชื่อมต่อแบบไร้สายอีกด้วย บริการรักษาความปลอดภัยและป้องกันข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต ศูนย์รักษาความปลอดภัยไซเบอร์ จะทำการตรวจสอบแจ้งเตือนเมื่อเกิดเหตุโจมตี และทำการป้องกันโจมตีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รวมถึงค้นหาช่องโหว่และจุดอ่อนในระบบขององค์กรด้วยบริการ Managed Security Service DDoS Protection บริการวินิจฉัยช่องโหว่และรักษาความปลอดภัยข้อมูลภายในองค์กร ป้องกันจากแฮกเกอร์และการถูกแฮก เมื่อมีระบบคอมพิวเตอร์และโครงข่ายที่ดี ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องประสิทธิภาพสูงด้วย PROEN เป็นพันธมิตรกับผู้ผลิตอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ระดับโลกมากมาย อาทิ Cisco Dell อี เอ็ม ซี VMware Palo Alto และ Huawei อีกด้วย PROEN เป็นผู้พัฒนาระบบ ไอ ซี ที Solution และงานโทรคมนาคมพื้นฐานแบบเบ็ดเสร็จ หรือ Turnkey Solution ได้แก่ งานติดตั้งเสาอากาศสำหรับโทรศัพท์เคลื่อนที่และวิทยุ งานวางเคเบิล microduct งานติดตั้งข่ายสาย งานระบบไฟฟ้า และสายส่งไฟฟ้า งานติดตั้งสถานีสื่อสารไร้สายความเร็วสูง และอื่นๆ อีกมากมาย ทีนี้มาดูกันหน่อยว่าลูกค้า PROEN มีใครกันบ้าง กลุ่มแรกสื่อออนไลน์ กลุ่มสื่อสารและโทรคมนาคม กลุ่มสถาบันการเงิน กลุ่มหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นๆ PROEN ยังมุ่งมั่นพัฒนาไม่หยุดนิ่ง ทำให้บริษัทได้รับเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสำคัญสำคัญ เช่น ไอ เอส โอ ไอ อี ซี สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่ง สองพันสิบสาม เป็นมาตรฐานสากลความมั่นคงปลอดภัยของข้อมูล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า มาตรฐานสากลด้านการจัดวางระบบบริหารงาน ทำให้เชื่อมั่นได้ว่ากระบวนการต่างๆ ได้รับการควบคุมและตรวจสอบได้ มาดูผลประกอบการกันบ้าง เห็นการเติบโตของยอดขายนะครับ กราฟพุ่งสูงตลอด สาม ปีซ้อนนี้กันเลย การเข้าเยี่ยมชมบริษัท PROEN Corp จำกัดมหาชนในครั้งนี้นะครับ ก็ทำให้ผมมั่นใจเมื่อได้เห็นทีมงานบุคลากรทางด้าน ไอ ที ที่มีศักยภาพอย่างสูง นำพาเศรษฐกิจดิจิทัลได้เป็นอย่างดี เราจะมาทำให้ประเทศไทยของเราก้าวข้ามและเท่าทันกับยุคสมัยของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี รวมถึงสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่งนะครับ ที่ PROEN we do for your success.